ปัจจุบันนี้ในโลกของธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก พี่น้องรู้ไหมรายการอาหารอุปโภคบริโภคกำลังจ่อขึ้นราคาเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับพี่น้องข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจกำลังปั่นป่วนมากมายนะครับน้ำมันก็ขึ้นราคานะครับแต่สิ่งหนึ่งผมกำลังมองว่าถ้าวันนี้ถึงแม้จะของแพงบรรยากาศเศรษฐกิจต่างๆจะทำให้เราอยู่ยากมากขึ้นแต่พี่น้องรู้ไหมสำคัญที่สุดคือวันนี้ถ้าท่านไม่มองเครื่องมือที่จะช่วยให้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายท่านได้เราไม่สามารถหยุดสิ่งเหล่านี้ได้แต่เราสามารถเพิ่มรายได้ได้ นั้นเราจะเพิ่มรายได้ได้ยังไงผมจะขอแนะนำธุรกิจหนึ่งที่เราทำมามากกว่าสามปีประสบความสำเร็จแล้วนะครับมีตู้อยู่ในตลาดมีเครื่องมือนี้อยู่ในตลาดและมีคนทำรายได้ในธุรกิจนี้จำนวนมากมายมีรายได้มากมายนะครับสามารถฟื้นในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจฟื้นในช่วงโควิดที่กำลังระบาดที่ผ่านมานี่คือตู้กาแฟหยอดเหรียญตู้กาแฟหยอดเหรียญสร้างรายได้ให้ท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีความพร้อมในการผลิตเงินเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ที่ผลิตเงินให้กับท่านทุกเวลานะครับท่านสามารถสนใจที่จะเข้ามาร่วมในธุรกิจของเราและมองหาโอกาสดีๆแบบนี้สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดของเราด่วนทั่วประเทศเพราะว่าคนเหล่านี้จะให้ข้อมูลท่านและมีช่องทางในการทำธุรกิจและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสวัสดีครับ